สวัสดีครับ วันนี้ ManU24 นะครับก็มีข่าวสารของทีมปีศาจแดงมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ไปเริ่มกันที่ข่าวของทีมงานของเอริกเทนฮากก่อนนะครับล่าสุดมีการแต่งตั้งทีมงานเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับแมนยูประกาศแต่งตั้งอันเดรียสจอร์สันเข้ามาเป็นโค้ชทีมชุดแรกอีกหนึ่งคนนะครับคนนี้เป็นกุนซือวัย 42 ปีมาจากทีมลิวสตอมในลีกนอร์เวย์นะครับโดยที่เขาเป็นเฮดโค้ชอยู่ตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัดสินใจมาเป็นทีมสตาฟของเอริกเทนฮากก่อนหน้านี้เนี่ยจอร์สันเนี่ยเคยรับบทเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวที่อัลโมนะครับทีมในประเทศบ้านเกิดสวีเดนนะรวมถึงยังมีประสบการณ์การเป็นโค้ชทำงานกับเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันมาแล้วเพราะฉะนั้นมีประสบการณ์ในอังกฤษมาแล้วพอสมควรนะครับเท่ากับว่าปีนี้แมนยูไม่ได้เสริมแค่ผู้เล่นนะทีมหลังบ้านก็เสริมเยอะไล่ตั้งแต่เลเน่ฮาเค่แล้วก็ลุตฟานิสตลอยนะครับที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของเทนฮากเยเล่เทนลูเวล่าเข้ามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะแล้วก็ล่าสุดมีจอร์สันเข้ามาซึ่งเขาจะทำงานเป็นโค้ชทีมชุดแรกหรือว่า First Team Coach เนี่ยร่วมกับสตีฟแมคคาเรนแล้วก็ดาร์เรนเฟรชเชอร์ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากอีกทีหนึ่งนะครับปีนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะทีเดียวกับทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ว่าแมนยูปีนี้จะเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นรูปแบบหรือว่าฟอร์มการเล่นไปมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยตอนนี้แมนยูก็ยังได้ผู้เล่นมา2รายแล้วก็คือโยชัวเซ็กเซ่แล้วก็เลนี่โยโรนะครับกองหน้า1กองหลัง1ใช้เงินไปแล้วรวม 88.5 ล้านปอนด์ก็ตามรายงานเขาบอกว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยก็ไฟเขียวนะครับให้เทนฮากเนี่ยล่านักเตะต่อได้เลยแม้ว่าจะใช้เงินไปแล้วเกือบ100ล้านปอนด์นะครับก็เขาบอกว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งตอนนี้มาเป็นมอร์เทนยูมันแล้วนะครับกองกลางของสปอร์ติ้งลิสบอนเพราะว่าอูกาเต้เนี่ยโดนโกงราคาเยอะโดยยูมันเนี่ยเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 67.5 ล้านปอนด์นะครับก็ยังถือว่าก็เยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็เหลือสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกถึง4ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยคงไม่ใช่ราคาถูกๆแน่นอนนะโดยที่แมนยูเนี่ยเขาอยากได้กองกลางอีกสัก1คนเพราะว่าคาเซมิโร่เองก็ฤดูกาลที่แล้วอย่างที่เห็นนะมาตรฐานตกไปพอสมควรก็ต้องการกองกลางมาเล่นกับคอบบี้เมนูเพื่อประสานงานกันในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็คาเซมิโร่ก็มีข่าวว่าจะไปซาอุเหมือนกันด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดโซฟิยานอาร์มาราบัตนะครับกองกลางทีมชาติโมร็อกโกแต่ว่าก็ยังสามารถเจรจาในทางอื่นเพื่อเอาอาร์มาราบัตเข้ามาได้นะครับในกรณีที่ยื่นข้อเสนอไปแล้วก็ไม่ได้ใครมาเสริมเลยก็จะเป็นอามาราบัตที่กลับมาก็ได้นะครับส่วนตำแหน่งแบ็คขวายังมีข่าวอย่างต่อเนื่องนะล่าสุดเนี่ยนุซาอีมาสลาอุยกับเวสต์แฮมปรากฏว่าดีลล่มไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่อยากจ่ายค่ากินเปล่าให้กับเอเย่นนะครับซึ่งน่าจะเรียกมาเยอะเหมือนกันนะครับเวสต์แฮมเขาไม่โอเคตรงนี้รวมถึงตัวนักเตะเองเนี่ยพอมีข่าวกับแมนยูเนี่ยก็เหมือนว่ายังไม่รับข้อเสนอของเวสต์แฮมดีกว่าค่าตัวเนี่ยประมาณ 15.5 ล้านบวกกับ add-on อีก 4 ล้านนะครับค่าตัวเขาจะประมาณ 19.5 ล้านยูโรทำให้ตอนนี้เขาบอกว่าแมนยูเองก็กลับมาสนใจมาสลาอุยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาเข้ามาเป็นแบ็คขวาตัวใหม่แทนที่ของอารอมาบิซาก้า และที่ตลกคือเวสต์แฮมเนี่ยเขาก็มาสนใจอารอนบิซาก้าด้วยนะซึ่งวันบิสเนี่ยเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวก็จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ค่าตัวตอนนี้น่าจะตกลงมาเหลือประมาณ15ล้านปอนด์นิดๆจากที่ซื้อมาจากคริสตัลพาเลซ50ล้านปอนด์นะครับค่าตัวตกมาเยอะมากซึ่งถ้าแมนยูเนี่ยตกลงขายวันบิซาก้าให้กับเวสต์แฮมก็น่าจะมีเงินทุนไปซื้อมาซาลาอุยเข้ามาได้นะครับมาซาลาอุยเองก็ค่าตัวไม่ได้แพงมากเดี๋ยวรอดูดีลนี้นะครับมัน3ทางครับว่าจะจบแบบไหนส่วนฮันนิบาลเมบรีนะครับกองกลางดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของแมนยูปัจจุบันในอายุ21ปีก็ยังมีชื่อเล่นกับทีมในช่วง pre-season แล้วก็ไปทัวร์สหรัฐอเมริกาด้วยแต่ว่าถ้าถามถึงโอกาสลงเล่นคงจะยากไม่งั้นแมนยูคงไม่มีข่าวไปยื่นซื้อมิดฟิลด์คนนู้นคนนี้มานะครับก็มีข่าวว่าฮันนิบาลเนี่ยเตรียมจะถูกปล่อยยืมให้กับกลาสโกว์เรนเจอร์ทีมในสกอตแลนด์ที่เพิ่งอุ่นเครื่องกันไปเนี่ยยืมตัวไปเล่นนะแต่ดีลนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าฮันนิบาลเนี่ยจริงๆเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเองอะเพราะฉะนั้นการปล่อยให้เรนเจอร์ยืมไปเนี่ยเท่ากับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยแมนยูก็ต้องเสียฟรีแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ขายใครไงเป็นการปล่อยยืมดังนั้นก็ต้องดูว่าเฮ้ยฮันนิบาลเนี่ยตกลงจะต่อสัญญาใหม่กับแมนยูแล้วค่อยปล่อยยืมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการขายขาดไปเลยนะครับส่วนคนที่ปล่อยยืมไปแล้วก็จะเป็นโจฮูกิลนะครับกองหน้าที่ยิงใส่เรนเจอร์ลูกที่2นะกองหน้าวัย20 ปีเนี่ยปล่อยให้กับวีแกนยืมไปเล่นนะครับจนจบฤดูกาล 2024-2025 ก็คงต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็พิสูจน์ตัวเองเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปล่อยไปเล่นกับเบอร์ตันในลีกวันแล้วก็ผลงานไม่ดีนะครับยิงได้แค่ประตูเดียวจาก12นัดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการเล่นกับวีแกนก็น่าจะเป็นตัวชี้อนาคตนะส่วนโอกาสในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็ยังไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะครับแต่ว่าโอกาสสอดแทรกเนี่ยคงจะลำบากเหมือนกันเพราะตอนนี้ก็มีทั้งลาสมุสฮอยลุนแล้วก็โจโฉเซิร์กเซ่ที่ยืนเป็นกองหน้าอยู่แล้วทั้งคู่นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มา preview กันครับกับเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปที่แมนยูเนี่ยจะพบกับอาร์เซนอลนะครับน่าจะมีความเคลื่อนไหวมาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ